จบแล้วการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ เจ็ดสิบ ที่จัดขึ้นณเมืองเอลัตประเทศอิสราเอล วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือช่วงเช้าวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาในประเทศไทย โดยมีสาวงาม แปดสิบ ประเทศขึ้นเวทีอวดโฉม ซึ่งสาวงามจากประเทศไทย แอนชิลี สก๊อต-เคมิส ไม่สามารถผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ การประกวดเป็นไปอย่างเข้มข้น เข้าสู่รอบ ห้า คนสุดท้าย ได้แก่ India South Africa Paraguay Colombia และ Philippines ส่วนรอบ สาม คนสุดท้าย ได้แก่ Latela Mswane จากประเทศแอฟริกาใต้ Harnaaz Sandhu จากประเทศ India และ Nadia Ferreira จาก Paraguay ปีนี้ Harnaaz Sandhu สาวงามจากประเทศ India คว้ามงกุฎไปครอง ส่วน Nadia Ferreira จาก Paraguay ได้อันดับสอง และ Latela Mswane จากประเทศแอฟริกาใต้ได้อันดับสาม ส่วนชุดประจำชาติยอดเยี่ยมปีนี้ ได้แก่ Maristella Okpala จากประเทศไนจีเรีย